เต็มเต็ม
31 ตัวเดียว เต็มเต็ม
เต็มเต็ม
ผมซื้อเลขตัวเดียวเลยงวด
ค่ะงวดนี้21เนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
เป็นเลขใดจังมาจากไหนครับ
ฝันครับ
ฝัน
ฝัน
มาได้เลยฝัน
โอ้
เต็ม
ฝันเว้าความฝันสู่ฟังไง
ขอเว้าบอกแค่ว่าฝันเท่านั้น
บอกบอกว่าฝัน
เลข
แต่ว่าเป็นนิมิตที่ดีที่สุด
เดี๋ยวได้ถือดีๆนะมันซุ่ม
21เต็ม
ฝันโดนหรอเปล่าครับนี่
สองมือซ้อนครับ
2 วันซ้อน
สองมือ
ฝันได้เลขตัวเดียวนี่2 วันซ้อน
แม่นครับ
2112นะคะ
ฝันได้สองตัวหรือสามตัวครับ
อะไรนะ
อ่า
อาจารย์ฝันได้สองตัวหรือสามตัว
ได้สามตัวนี่ครับ
สามตัวนี่เลย
แม่นครับ
ถูกมากี่งวดแล้วคะ
แบ่งออกเข้าไหนผู้ใดไปซื้อแบ่งออกเข้า
แบ่งออกเอา ถูกมาจังหวัด
เขาบอกให้เว้าเขาเว้าโดนตบปาก
บ่เว้าย่านที่โตปาก
เมื่อนั้นโดนตบปากได้สาม
เล็กนี่ผมอยู่เฮือน
เลย
แม่นเพิ่นบ่ให้บอกผู้ใดแต่ผมไม่เบิ่งซื่อ
ไอ้เบิ่งซื่อ
แม่น
บ่ได้บอกบ่ได้
บ่ให้บอกเป็นตัวเลข
ได้ข่าวว่าถือมา100 งวดแล้ว
แม่นครับ
โอ้ยเจ้าอยู่ใส่นี่
บ่บอก
บ่บอก
เดี๋ยวสิตามไปเพื่อน
60มันก็มาบอก60
60มาบอก
มันบอกว่าเลขที่ซื้อไว้น่ะบ่ถือ
ค่ะ
โอ้ยก็ซื้อไปหลายเนี่ยจนเลยว่าพุ่นแล้ว
ซื้อไว้หลายแล้ว
เลขมึงซื้อน่ะบ่ถือบ่ตู้เพิ่น
ไปเอาใหม่
บ่ถืออีหลีเพิ่นก็บอกตรงๆเลย60
ผู้ใดมาบอกครับ
บ่บอก
บอก
บ่บอก
อยู่ใกล้ๆก่อน
บ่บอก
บ่บอกอย่างเดียวถ้าบอกโดนตบปากมือนั่นโดนเหล็กเดินไปเหล็ก
เล็กทำแขนนี่ตีปาก
เขาบอกบออย่าให้บอก
บ่บอก
อ๋อไม่ให้บอกบอกแต่ตัวเลข
ก็บ่บอกเด็ดขาด
บ่ฮู้
โอ้โหบอกผม
บอกแต่ตัวเลขก็พอนะคะ ให้ดูเอา
เขียนให้อย่างเดียว
ให้เห็นแค่นั้นล่ะให้เขียนให้แค่นั้น
อ๋อเขียนให้อย่างเดียวนะคะเนาะถูกมาเป็นร้อยงวดนะคะ
บ้านต้องหลาโอ้ยผมมันจะเข้า200กว่างวดแล้ว
200 กว่างวด
แม่ครับ
ไทยเล่าจ้ะ
เล่าวนั่นคือกองวดรองวดเลย
เล่านะ
เล่าวครับ
แล้วบ่บอกคนหรอกแล้วบ่บอกคนหรอก
เมื่อกี้ผมลืมกดถ่ายให้ผมเบิ่งลอตเตอรี่ไหมนะ
121ค่ะ121
ถ้าใครดวงนี้แหละมาพ่อเพิ่น
เดี๋ยวแล้วผมโทรศัพท์แล้วก็บ่เป็นใจตามมัน
รถเขาป่า
คนมีเส้นผัวกับเมียนี่
อ๋อมีเซนส์
บ่บอก
หูหอดลงมาด้วย
อันนี้เมีย
บ่บอกผู้ใดเด้อเลขนี่ครับ
ออกรถมากก็ได้เลขเล่า
บ่บอก
เลขเล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแคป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 
เงินผมบ่ฮู้นำบ่ได้
บ่บอกอีก
เลขบ่บอก
เดี๋ยวเขาว่าขึ้นนี่เขาฝัน
และจะมีความฝันอีกบ่ค่ะ
มีความฝันกะตั้งแต่มันก็ย่ำจ้ะ
อ๋อ
ก็มาย้ำให้อีก
แล้วถ้าเปลี่ยนแปลงตัวเลขสิเฮ็ดจังไดสิได้นำค่ะ
แม่นค่ะมันเปลี่ยนมันก็บอกว่าเปลี่ยนจ้ะ
สองคืนแล้ว
เฮ็ดจังไดสิได้นำค่ะเฮ็ดจังได
ตัวย่ำนี่สองคืนล่ะ
แล้วมันย้ำไว้สองคืน
ไอ้เลขตัวนี้นี่ผมพยายามสองขึ้นแล้ว
นะครับ
อ๋อ อันนี้ฝัน
มือคืนนั่นฝันว่าเขาจูงงัวเมโลออนมาสองตัว
ครับ
แต่ลูกมันน้อยมันตัวหนึ่ง
ครับ
ครับตัวนั้นล่ะ บ่บอก
แล้วถ้าเกิดตัวเลขเปลี่ยนเฮ็ดจังไดสิได้นำค่ะ
บ่เปลี่ยนคิดว่าบ่เปลี่ยนแท้ เพราะว่าผมฝันดีมาก
งั วแม่ลูก
แม่กับลูก
แมน งัวใหญ่สองตัว
งัวใหญ่
งัวน้อยตัวหนึ่ง
งัวใหญ่สองตัว
งัวหน่อยตัวหนึ่ง
งัวโอ้ยจะสิตีแนวไหนล่ะ
ฝัน2 วันซ้อน
ครับ
แม่มันสองโตลูกมันโตหนึ่ง
ไอ้งัวน่ะตีความฝันให้ฟังได้บ่
ถูกมาเป็นร้อยงวดค่ะ
บ่บอก
บ่บอก
ร้อยงวด
บ่บอก เพราะมันเป็น
โอ้ย
สิ่งลี้ลับนี่เราต้องเชื่อ
ครับ
เพราะว่าเจอมา เต็มปากเลยแหม
ค่ะ
เล็กใหญ่ๆเนาะคาถาขวดเข่ารุดแขนผมเนี่ย เว้ามาบอกกับอูบ่กี่นาทีย่างลงไปจะเฮือนตีปากเลย
ย้อนไปบอกเลขผู้อื่นเขาน่ะบอก
แมนเราบ่ให้บอก
โทรบอกเลขเขา
ฝันคืนแรกนั่นฝันว่า เรามาพอแต่เราเอากระดาษปิดปากเรามา คืนสองมาฝันมาย่างห้ามาอีก แล้วก็บ่บอก แต่คืนหลังมาก็บอกสองเทียนี่ล่ะ ว่ามั่นใจเลย ล้านเปอร์เซ็นต์เลยงวดนี้
อันนี้
ล้านเปอร์เซ็นต์
บอกเป็นตัวเลขหรือว่าบอกให้แปลเอาความฝัน
ครับ
เพิ่นบอกเป็นตัวเลขเลยบอกค่ะ หรือว่า
แม่นครับ
อ๋อ
บอกเป็นตัวเลขเลย
บอกเป็นตัวเลขเลย
เพราะว่าผมเว้าไว้ว่าอย่ามาบอกมีเป็นปริศนาบ่ต้องบอกว่าซั่น บ่ต้องมาบอกเลยว่าซั่น
อ่า
งวดนี้ก็สิบ่นไว้อยู่ประมาณ เกือบพอ10หัวพุ่นล่ะบางหันก็ไปหาหัวแล้ว
ค่ะ
เฮ็ดศาลให้ใหม่อีกพร้อม
อ๋อ
ศาลใหญ่ก็เฮ็ดบ่แล้วดอก เอามานี่วันพุธสิเอาขึ้นวันพุธนี่ศาล ใหญ่เอามาลงอีกบ้านหนึ่ง
อยู่หม้องไหน
พ่อบอก
เอาสิได้ไปแสดงความดีใจน้ำ
ภาษาไม่อาจารย์หนูอย่างที่โห
อ๋อต้องติดต่ออาจารย์อุนะคะ
อาจารย์ดูแล้วบ่บอกเลย
เออ
ถูกมาแล้ว100 งวดเนาะค่ะเนาะ
เราลงไปหาเรื่อยเด้ลงไปหาผมเรื่อยเด้
อาจารย์ถูกมาแล้ว100 งวด
รับประวัติ
บอก
เมื่อผมเลี้ยงอ่ะแล้วก็ลงไปทั้งตาบวัดนี่ล่ะ
อยู่จังหวัดศรีเกษนี่บ่ค่ะ
ฮะ
อยู่ศรีเกษบ่ค่ะ
แม่นจ้ะศรีเกษ
อ๋อ อยู่ศรีเกษ
อยู่จังหวัดศรีเกษเฮานี่บ่
บ่ รถลงไปทางมัน
อำเภอราศีจ้ะ
อำเภอราศี
ราศีก็ศรีสะเกษละค่ะ
จ้าราศี
สิอยู่ในหลืบเฮาก็สิได้ยินดอก
ค่ะ
เลขว่าบอกนี่ล่ะ
อาจารย์แมวเพิ่นให้ขึ้นมาหาพ่อใหญ่
หมู่เจ้าแวะไปเบิ่งเด้อหน้าเฮือนอาจารย์แมว วันเสาร์ผมขึ้นมา
วันที่ 15วันที่
วันอาทิตย์เลขมันออกแม่นบ่
ค่ะ
15หมู่หนูขึ้นมาตอนเที่ยง
ไปเบิ่งในใบขมิ้นนั่นผมเขียนไว้หั่น
ไม่ขมิ้นหน้าบ้านอาจารย์แมว
หน้าเฮือนเรานั่น
ก่อนเลขออก
แม่นครับ
ก่อนเลขออก
วันที่ 15หมู่หนูมาเล่นนะ
ถ้าเขาบ่ตัดทิ่มผมเขียนไว้3แผ่นอยู่หั่น ก็ไปแวะเบิ่งรถอยู่เฮือนอาจารย์แมว
ให้เป็นแนวทาง
อ่า
ถ้าเขาบ่ตัดถิ่มเนี่ยใบขมิ้น
เลข 15บ่เมื่อกี้เอ้ย 13มองเมื่อกี้เนาะค่ะอ๋อ
13 แล้วเนาะ แม่น
งวดวังหันมาวันที่ 15
แม่นผมมาวันที่15
มาตอนเที่ยงมาเล่นนำพ่อใหญ่ มันก็เลยกลับ
ไอ้เลขบ่บอกเมื่อกี้มันตัวไหนก่อนฮะ
ตัวเก่า
ตัวเก่า
ตัวไหนตัวเก่า อ่ะโชว์อีกมึงอ่ะ
ถูกมาเป็นร้อยงวด
อาจารย์โชว์อีกมึง
โจ้ย
เศร้าโซ่เหรอครับ ไปเบิ่งกันในใบใหม่เอา
<laughs>
เลยบ่บอกแค่นั้นละ
ค่ะ
ย่านเขาก็
ค่ะขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะที่มา
ค่ะให้เป็นแนวทางจ้ะ
ให้แนวทางเนาะค่ะเนาะกับเพชรพารวยค่ะค่ะ
แนวทางนี้ครับ
นี่แฟนคลับโชคมีลาภนำ
ขอบคุณค่ะ